นี้มันแสดงให้เห็นถึงความใส่ใจในความละเอียดประณีตของคนที่ถักทอ
เป็นจิตวิญญาณของคนที่ถักทอด้วยนะคะค่ะ
นะครับ ก็ครับ ใช่เป็นจิตวิญญาณนะครับแล้วก็ท่านที่มาต่างๆที่มาเลือกซื้อเลือกหาต่างๆนะครับท่านสามารถที่จะเลือกซื้อในราคา นะครับตั้งแต่หลักพันหลักหมื่นจนถึงหลักแสนอันนี้ขึ้นอยู่กับความประณีตแล้วก็ระยะเวลาในการถักทอนะครับซึ่ง
สวัสดีครับท่านผู้ชมนี่งานเปิดนะครับ
หลักแสนบางคนนะครับเอาไป ไม่ได้เอาไปใส่เอาไปโชว์ นะครับเอาไปโชว์ที่บ้านนะครับซึ่งลวดลายก็จะแตกต่างกันไป
ค่ะ
นะครับอันนี้เป็นวัฒนธรรม
นี่
ในส่วนทรัพยากรธรรมชาตินะครับ
นี่นะครับ เห็นชัดเจนนะครับ
ก็จะมี ที่ทางท่องเที่ยวจังหวัดได้พูดไปสิ่งที่ท่านก็ต้องมา
ขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับ
ชม มาเลาะมาหามาดูนะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับผม
ภูปอไม้กลายเป็นหิน
ค่ะ
โอ้การเล่นโทรศัพท์อยู่
นะครับ แล้วก็ถ้ำภูผาต่างๆนะครับอันนี้เป็นลักษณะที่
อืม
ย่าอยู่คำม่วงแหล้วครับ
เกิดจากธรรมชาติจริงๆอยากจะให้ทุกคน ได้เข้ามาสัมผัสได้เข้ามาดูได้เข้ามาชิมอะไร
โอ้ผิดแล้วมาถ้าเบิ่ง
ที่คำม่วง
จับจอง
นะครับในส่วนของนักท่องเที่ยวนะครับทำไมถึงมา
ของอยู่ บินบั้งไฟอยู่พังโคนไปแล้ว อืม
ที่ เฉพาะ
เช้า
อำเภอสหัสขันธ์มาไม่ถึงอำเภอคำม่วงสักที
เช้านี่เด้ เด้
นะครับ ก็ด้วยอีกอย่างหนึ่งก็
โอ้
เรามีของดีอยู่แล้วในพื้นที่ของ
อา
แล้ว
พวกเรา
มาแล้ว
ค่ะ
นะครับแต่ว่ายังขาดการประชาสัมพันธ์
คนเริ่มมาแล้ว
ของ
ไปมีแล้ว
ที่เป็น
ของอยู่ร้านเด้
สิ่งสำคัญเลยที่อยากจะให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาดู
โอ้
ว่าคำม่วงของพวกเราไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าอำเภออื่นหรือจังหวัดอื่น
ครับ อาๆ
นะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมนี่คือ
ก็ฝาก นะครับทางสื่อต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น
งานเปิด งานเสน่ห์ภูไทผูกใจ 5 MUST นะครับ
หลัก CS นักยูทูบเบอร์อะไรต่างๆนะครับได้เข้ามาได้ช่วยกัน
มา งานบุญบั้งไฟนี่แหละครับ
นะครับประชาสัมพันธ์
ครับผม
นะครับให้คนนะครับทั้งประเทศหรือทั่วโลกก็ว่าได้นะครับได้รู้จักอำเภอคำม่วง
ครับครับ ครับ มาวันที่ 1ครับ
นะครับได้มาสัมผัสกับบรรยากาศ
อา
ต่างๆของประเพณีวัฒนธรรมของผู้ไทยแล้วก็มาเที่ยวชมนะ
ครับ
ค่ะ
ครับมาเที่ยวชมทรัพยากรธรรมชาติต่างๆได้ เข้ามาเห็นนะครับของดีของอำเภอคำม่วงครับ
ค่ะเรียกได้ว่า พี่น้องชาวอำเภอคำม่วงจากการที่ทีมข่าวลงพื้นที่สำรวจก็จะมีกี่แทบทุกท่านนายอำเภอไม่ทราบว่า รายได้โดยเฉพาะในเรื่องของผ้าไหมแพรวาแล้วก็ยังมีในเรื่องของการท่องเที่ยวที่เข้ามาอีกในแต่ละปีเนี่ย
อันนี้คือในอำเภอ คำม่วงนะครับ
มูลค่านี่สักกี่ล้านบาทนะคะท่านนายอำเภอค่ะ
นะครับในส่วนรายได้นะครับของผ้าไหมแพรวานะครับซึ่งมีการสำรวจนะครับ
ค่ะ
ข้อมูลกันมานะครับโดยทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับซึ่งได้มีการสำรวจจัดเก็บข้อมูลกันมานะครับซึ่งแต่ละปีนะครับรายได้ของในผ้าการ
ค่ะ
ขายผ้าไหมแพรวานะครับไม่ต่ำกว่า400 ล้าน
โอ
นะครับ 400 ล้านขึ้นไป
้ 400 ล้านค่ะ
นะครับไม่ต่ำกว่านี้นะครับ
ค่ะค่ะก็ถือว่าเป็นการสร้างรายได้อย่างยั่งยืนนะคะนับตั้งแต่ที่ได้รับ การย นะคะพระราชทานว่าเป็นราชินีแห่งไหมตั้งแต่ปี 2520 ถึง 21 มาก็ว่าได้นะคะท่านนายอำเภอฉายภาพให้เห็นนะคะว่าคำม่วงมีจุดแข็งหลายๆด้านค่ะแต่ว่าตอนนี้ยังอ่อนด้อยในเรื่องของ
เอาไปอีกอันนี้นะครับอันนี้ครับ
การประชาสัมพันธ์ยังไงก็ฝากทางพี่น้องอินฟลูเอนเซอร์นะคะช่วยประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวเข้ามาที่คำม่วงนะคะว่าเป็นเมืองที่มีเสน่ห์นะคะแล้วก็
เป็นวางอันนี้
น่าท่องเที่ยวอีกหลายแห่งค่ะไปต่อที่ทางเจ้าของพื้นที่ท่านปลัดเทศบาล ตำบลโพนนะคะท่านปลัดในฐานะที่เป็นอบทเจ้าของพื้นที่ที่ผ่านมาเนี่ยอย่างที่บอกว่าใช้งานประเพณีบุญบั้งไฟ
เดี๋ยวนะครับขออนุญาตตั้งกล้องนะครับ
เป็นแม่เหล็กในการที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาที่เนี้ย
กล้องจะเคลื่อนหน่อยหนึ่งนะครับท่านผู้ชม
อบทเนี่ยที่ผ่านมามีการจัดสรรงบประมาณในเรื่องของการจัดกิจกรรมที่เป็นอีเวนต์เพื่อที่จะส่งเสริมในเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมยังไงบ้างแล้วก็ในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพเพื่อเชื่อมโยงกับการท่องเที่ยวนะคะท่านปลัดคะเชิญค่ะ
เข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ
ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ดิฉันในนามของพี่น้องในชุมชนเทศบาลตำบลโพนนะคะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทางไทย PBS นะคะที่ได้เล็งเห็นและก็ให้เกียรติชุมชนของเรานะคะในการที่จะเข้ามาส่งต่อสิ่งที่พวกเรามีอยู่ให้กับพี่น้องทั่วประเทศหรือว่าทั่วโลกได้รับทราบว่า พวกเรามีอะไรดีทำไมคนถึงอยากมาที่บ้านโพนนะคะวันนี้ก็ได้เห็นสิ่งที่เหมือนมาทำงานที่นี่แล้วก็มีความฝันว่าวันหนึ่งบ้านโพนจะต้องเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวในมิติต่างๆนะคะซึ่งวันนี้ก็ได้เห็นมิติของ 5 MUST นะคะที่ทางท่านท่องเที่ยวได้นำเรียนว่า เริ่มเห็นการบูรณาการในเรื่องของประเด็นการท่องเที่ยวนะคะซึ่งในส่วนของอบท.ก็จะเป็นเรื่องของการนำเอาทุนวัฒนธรรมที่เรามีอยู่นะคะก็คือเรื่องของเสน่ห์ภูไทนะคะ
อืม
นำมาส่งเสริมนะคะเป็นมิติ มัสซีนะคะก็คือเรื่องของเอาต้นทุนวัฒนธรรมมาทำเรื่องเป็นงานอีเวนต์หรืองานประเพณี
อืม ค่ะ
จากเดิมนะที่เราพูดคุยกับพี่น้องในชุมชนของพวกเราว่าเราทำบุญบั้งไฟตามประเพณีก็คือทำในชุมชนของเราเองเล็กๆนะคะแล้วต่อมาเกิดการพัฒนาต่อยอดนะคะ
อืม
ในเรื่องของการส่งเสริมสิ่งที่เรามีอยู่แล้วนะคะให้ทุกคนได้เห็นว่าอุ้ยทำไมคนต้องมาบุญประเพณีบุญบั้งไฟบ้านโพน
ค่ะ ค่ะ
ทั้งที่ทางอีสานมีบุญบั้งไฟอยู่ทุกที่แต่ทำไมที่นี่ถึงมีเสน่ห์ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากจังหวัดต่างๆหรือจากทั่วโลกนะคะที่โฟกัสมาที่ชุมชนของเรานะคะอันนี้ก็ได้พูดตลอดว่าให้พี่น้องในชุมชนของเราจงภูมิใจในสิ่งที่พวกเรามีนะคะก็คือเรื่องต้นทุนวัฒนธรรมที่สามารถต่อยอดเป็นรายได้ได้นะคะ
ค่ะ
รายได้อาจจะเกิดจากตอนแรกนะคะจากเรื่องของการทำไร่ทำนาการทอผ้าแพรวาอย่างเดียวแต่ต่อไปในอนาคตเราสามารถที่จะเอาต้นทุนที่เรามีในเรื่องของวัฒนธรรมมาต่อยอดมาเป็นรายได้ให้กับพี่น้องในชุมชนได้นะคะอย่างเช่นใน
ครับสวัสดีครับบ่าวเอครับ
ปีนี้นะคะเราก็จะเห็นว่าผู้คนสนใจที่จะมาดูงานมัสซีที่
อา
ประเพณีบุญบั้งไฟบ้านโพนมากนะคะ
ค่ะ
มันรวมถึงว่ามันไม่ได้
บุญบั้งไฟจะเริ่มวันที่31นะครับพี่น้อง
ได้ประโยชน์เฉพาะในคนในชุมชนบ้านโพนนะคะพี่น้องอำเภอข้างเคียง
รอดูนะครับ
อืม
ที่พักโฮมสเตย์โรงแรมรีสอร์ทอะไรต่างๆถ้าถูกจองเต็มพื้นที่ไปหมดนะคะแล้วก็แม้แต่เรื่องของการขนส่งนะคะตอนนี้เที่ยวรถทุกเส้นทางที่จะมาที่บ้านโพนนี้ถูกจองเต็มหมดอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พวกเรามีความรู้สึกว่าต้นทุนที่เรามีงานที่เราสร้างอีเวนต์เล็กๆที่เราจัดในชุมชนตอนนี้มันสามารถสร้างรายได้ให้กับพี่น้องในชุมชน
ค่ะ
ผู้คนที่มากระจายรายได้มาจับจ่ายมาซื้อน้ำทานที่บ้านเรา
อืม
มาซื้อของมาซื้อผ้าไหมแพรวาหรืออื่นๆนะคะทำให้นอกจากเราได้ประโยชน์แล้วพี่น้องในเครือข่ายของเราก็ได้ประโยชน์ด้วยอย่างเช่นในตอนนี้นะคะเราจะเห็นว่า รูทการท่องเที่ยวซึ่งเราทำปีนี้เป็นปีแรกนะคะก็จะ
อา
สามารถที่จะบูรณาการไปทั้งเรื่องของเกษตรเรื่องของผู้ประกอบการนะคะ
ค่ะ
หรือว่าพี่น้องเครือข่ายองค์กรอื่นๆนะคะสามารถที่จะมารวมกันสร้างสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นในชุมชนของพวกเราได้ค่ะ
ก็คือใช้ตัวมัดซีในเรื่องของงานประเพณีบุญบั้งไฟนะเดิมทีก็อาจจะจัดในแต่ละพื้นหมู่บ้านตำบลแต่ว่าเรายกระดับฉายภาพให้ใหญ่ขึ้นให้เป็นงานระดับชาติก็ว่าได้นะคะนักท่องเที่ยวก็คือโฟกัสสปอตไลท์มาที่อำเภอคำม่วงอย่างที่เราเห็นบอกว่าตะไลล้านที่กุดว่าก็สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้แต่ว่าบุญบั้งไฟบ้านโพนในวันที่30 31แล้วก็วันที่1มิถุนายนนี้นักท่องเที่ยวต้อง มาดูนะคะ
มาค่ะ
อาค่ะทีนี้อบทล่ะคะเรามีการจัดสรรงบประมาณในการสนับสนุนในเรื่องของใช้ทุนทางวัฒนธรรมนะคะไปต่อยอดสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ได้อย่างไรคะค่ะ ค่ะ
สำหรับเรื่องของงบประมาณนะคะ อบทของเราเป็นอบทขนาดกลางนะคะซึ่งมีข้อจำกัดในเรื่องงบประมาณพอสมควรแต่ด้วยอำนาจหน้าที่ที่เราจะต้องนะคะก็เหมือน
ค่ะ อา
must นะคะ must ที่จะต้องทำในเรื่องของการส่งเสริม
<laughs>
ศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นให้อยู่คู่กับชุมชนนะคะมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องให้ความสำคัญมาเวทกันนะคะว่า ในแต่ละปีงบประมาณที่เราทำอันไหนที่มันทำให้พี่น้องในชุมชนของเรามีความรู้สึกเป็น ภูมิใจในความเป็นคนพื้นที่ท้องถิ่นของเราประมาณนี้นะคะก็
อา
ทางสภาเทศบาลตำบลโพนก็ได้อนุมัติงบประมาณในส่วนหนึ่งนะคะอาจจะเป็นจำนวนน้อยแต่ด้วยต้นทุนที่เรามีพี่น้องที่มีความเข้มแข็งแล้วก็สามัคคีกันอยู่แล้วค่ะเป็นพลังเป็นแนวหลังเป็นด้านหลังที่ส่งเสริมแล้วก็มีส่วนร่วมในการ
อา
ส่งต่อค่ะก็
ค่ะ มีไหมคะลดงบประมาณในเรื่องของการถนนหนทางแล้วก็มาทุ่มในเรื่องของทุนทางวัฒนธรรมอะค่ะ
ต้องดูประเด็นของแต่ละปีค่ะว่าปีไหนที่เราจะต้องพี่น้องเราได้รับความเดือดร้อนยังไงนะคะแต่ว่าในอนาคตเรื่องของ
<laughs> อา
infrastructure หมายถึงว่าโครงสร้างพื้นฐานของเรามันน้อยลง
ค่ะ อืม
งานเรื่องของคุณภาพชีวิตงานส่งเสริมเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมของเราก็จะมีสัดส่วนที่มากขึ้นในอนาคตค่ะ
ค่ะก็แสดงว่าอบทนะคะที่อยู่ใกล้ชิดกับชุมชนนะคะก็ให้ความสำคัญในเรื่องของทุนทางวัฒนธรรมค่ะหยิบเอาทุนทางวัฒนธรรมเนี่ยค่ะมาต่อยอดสู่ การสร้างรายได้นะคะจากการจำหน่ายผ้าไหมแพรวาหรือการท่องเที่ยวนะคะที่ทาง การกีฬาจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะได้จัดรูเส้นทางท่องเที่ยวเป็นปีแรกนะคะค่ะท่านต่อไปไปที่อาจารย์อดุลมูลชาตินะคะซึ่งถือว่าเป็นผู้ประกอบการผ้าไหมแพรวา
ต่อไปท่านอาจารย์อดุลนะครับ
ในนามกลุ่มไหมสมเด็จค่ะอาจารย์นอกจากอย่างที่บอกว่าผ้าไหมแพรวานี้ราคาจะมีมูลค่าแล้วก็มีคุณค่าทางจิตใจแล้วแต่ว่าตอนนี้ทางกลุ่มผ้าไหมสมเด็จเราพยายามที่จะยกระดับขับเคลื่อนนะคะในการที่จะทำผ้าไหมแพรวา ย้อมสีธรรมชาติซึ่งบอกว่า เป็นการยกระดับในเรื่องของคุณภาพแล้วก็ราคาอีกอย่างหนึ่งนะคะแล้วก็ตอนนี้เห็นบอกว่าทางกลุ่มของอาจารย์อดุลนะคะ ให้ความสำคัญแล้วก็ส่งเสริมทางชาวให้มาเรียนรู้ที่ศูนย์เรียนรู้ในเรื่องของการย้อมสีธรรมชาติบอกว่า
นี่คืออาจารย์อดุลละมูลชาตินะครับ
แต่ละการถักทอผ้าไหมเนี่ยแต่ละคนจะมีรายได้ยังไงเช่น
ศิลปินสินค้าโอท็อปนะครับ
คนหาไม้ย้อมก็ย้อมไปคนทอก็ทอไปคนถักก็ถักไปรวมไปถึงในเรื่องของ การที่เราปลูกฝังในเรื่องของนักเรียนนะคะถ่ายทอดเรื่องการ ทอผ้าไหมแพรวาไปสู่หลักสูตรท้องถิ่นให้กับเด็กนักเรียนนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องสืบสานวิถีชีวิตหรือว่าสืบสานทุนทางปัญญาเท่านั้นแต่ว่าในเรื่องของผ้าไหมแพรวามันสามารถที่จะยกระดับสู่การสร้างรายได้อย่างยั่งยืนค่ะเชิญค่ะอาจารย์อดุลค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผมไหมสมเด็จนะครับ
ค่ะ
ก็หน้าจออาจจะเรียบร้อยนะครับแต่หลังจออาจจะติดตลกบ้างนะครับก็
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า เราเป็นตัวแทนคนจำหน่ายแล้วก็ชาวบ้านนะครับเราก็มี ค้นพบ ความหลากหลาย
อ่า
ในช่วงวัยของผู้ทอผ้านะครับเราก็
ค่ะ
เป็นโชคดีของประชาชนชาวไทยนะครับที่มีพระพันปีหลวงเมื่อครั้งที่พระองค์ท่านเสด็จมานะครับแล้วก็ ขออนุญาตพูดภาษาสามัญชนนะครับแล้วก็มีพระองค์หญิงของเมืองไทยนะครับที่ส่งเสริม
ค่ะ
ต่อยอดมาจากพระพันปีหลวงก็คือพระองค์เนี่ยก็เป็นดีไซเนอร์ของประเทศไทยชั้นนำนะครับแบรนด์สิริวัณวดีทางกลุ่มเราเนี่ยก็เลย ได้มีโอกาสได้ถวายงานบ้างแล้วก็ส่งผ้าเข้าประกวด พระองค์ท่านเนี่ยจะ มองอนาคตนะครับว่าปีหน้าเนี่ยเทรนสีอะไรจะ น่าสนใจนะครับพวกฝรั่งนะครับ ก็
ค่ะ
ท่านก็เหมือนเป็นอาจารย์ของชาวบ้านช่างทอทั่วไทยนะครับพระองค์จะชี้นำแล้วก็มี
อืม
พระสหายนะครับก็จะมีคณะทำงานของพระองค์ท่านลงมาในพื้นที่ทุกจังหวัดนะครับช่วยให้แบ่งเบาไม่ชาวบ้านอย่างเราไม่ต้องคิดมากนะครับว่า
อืม ค่ะ
เอาสีนี้
มีดีไซเนอร์นะคะ
ใช่ครับ
ที่เป็นระดับกิตติมศักดิ์นะคะลงพื้นที่มาค่ะ
ใช่ ก็ ท่านวางสีสีนี้จะอยู่กลุ่มนี้สีนี้มาใส่กลุ่มนี้เราก็ไม่ต้องหลงทางนะครับเป็นโชคดีมาก
อ่า จัดเฉดสีนะคะของผืนผ้าค่ะ
ใช่ครับ สีพื้นสีนี้เอาสีอะไรมาวางทับมันจะดูคลาสสิกคนจะนิยมชมชอบแล้วก็อยากซื้อ
อ่า
ผู้สวมใส่นี่ก็จะมีทั้งสดใส มีความอ่อนหวานอ่อนช้อยเรียบหรูมีหลากหลายนะครับก็คืองานแต่งงานบวชงานบุญเนี่ย
อืม อืม
เราต้องมองคอนเซปต์ว่าเราจะขายให้ใครครับ
อืม
เราจะทอผ้ากลุ่มนี้ ให้ใครนะครับสีนี้กลุ่มไหนงานอะไรอย่างงานแต่งสีชมพูงาน เดือนกรกฎานี่สีเหลืองสิงหาสีฟ้านี่จะขายดีเราจะ
ค่ะ
มองอย่างนี้นะครับ
อืม
สำหรับเป็นช่างทอนะครับก็
ค่ะ
แล้วก็โอกาสดีก็คือ ผมก็ ตอนน้อยๆนะครับรับเสด็จก็ตามยายไปรับเสด็จครั้งสุดท้ายที่บ้านหัวนาคำผมก็เห็นชาวบ้าน
ค่ะ
มารับเสด็จก็มีผ้าไหมอะไรมาวางไว้
อืม
รอท่านนะครับผมก็เห็นว่าเอ๊ะทำไงเราจะช่วยพระองค์ท่านทางอ้อมผมก็ว่าในอนาคตเราจะต้องทำให้ผ้าไหมแพรวาของกาฬสินธุ์เนี่ย
อืม
โด่งดังแม่ผมแต่ก่อนแม่ผมขายผืนละ200ครับแต่ตอนนี้
ค่ะเบื่อไหมคะตอนนี้
ไม่มีแล้ว
<laughs>
200ยังไม่มีคนซื้อนะครับปั่นจักรยานไปขายทีนี้ผมว่าโอ้สงสารแม่ก็เลยจบมาก็เลย
อ่าค่ะ
มาฟื้นฟูแล้วก็แอบลักผ้าไหมแม่ไปตัดด้วยครับก็เลยชอบ
อ่าเดี๋ยวให้อาจารย์อดุลอธิบาย ผ้าแพรวาที่พาดบ่าของอาจารย์อดุลว่าเขาเรียกลายอะไรคะที่เป็นแบบต้นแบบเลยค่ะ
อันนี้จะเป็นลายต้นแบบก็คือเหมือนกับห้องสมุดนะครับสมัยโบราณเนี่ย
ค่ะ
มันไม่มีคอมพิวเตอร์ไม่มีหนังสือไว้จดลวดลายชาวบ้านช่างทอเนี่ยอย่างเช่นชาวบ้านโพนนะครับ
ค่ะ
จะทอลายไว้อันนี้เรียกว่าผ้าแสวนะครับ
ผ้าแสวนะคะ
ครับ
อันนี้
ก็จะ
บนผืนผ้าแสวผืนหนึ่งเนี่ยมีสักกี่ลวดลายนะคะที่อยู่บนเรือนร่างอาจารย์อดุลตอนนี้
โอ้นับไม่ถ้วนเลยครับ <chuckles> น่าจะเกินร้อยครับ
<laughs> ถึงร้อยไหมคะ เกินร้อยลาย
ครับ มันจะเป็นเหมือนห้องสมุดเวลาเราอยากจะดีไซน์ลายอะไรออกมาใหม่ๆเราก็มาดูกับผ้าแสวนะครับ
ผ้า ค่ะ
ก็ดึงลายนี้ออกมาวางใส่ผืนผ้าบ้าง
อ่า
ลายนี้ ลายใหญ่เหมาะกับลายไหนที่คู่กันนะครับ
อ่า
ก็มีหลากหลายมีส่วนมากก็จะเป็นลายนาค
อืม
บ้านเราก็นาค12แขนนะครับของคำม่วงของเราก็มีลายนาคมีลายดอกผักแว่นลายพันมหาครับ
ค่ะ อืม อันนี้ก็คือถือว่าเป็นลายผ้าต้นแบบถ้า คนรุ่นใหม่หรือว่าคนที่จะถักทอในเรื่องของผ้าไหมแพรวาก็คือใช้ตัวผ้าแสวเนี่ยเป็นผืนผ้าลายต้นแบบได้ใช่ไหมคะค่ะทีนี้เห็นบอกว่ากลุ่มของอาจารย์อดุลมีสมาชิกประมาณ100กว่าคนตอนนี้เห็นบอกว่าทุกคนทุกหน้าที่ของการถักทอผ้าไหมแพรวาเนี่ยสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านทั้งหมดให้อาจารย์เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ผ้าแพรวาแต่ละผืนนะครับท่านผู้ชมครับ ก็อย่างผืนนี้นะครับก็จะมีคนไม่ต่ำกว่า10คนที่มีอาชีพนะครับก็คือตั้งแต่คนเลี้ยงไหมนะครับไหมตอนนี้ก็โลละ 2,400 ถึง 4,500 นะครับแล้วแต่คุณภาพถ้าไปเพิ่มตีเกลียวอีกมันก็จะ 4,500 นี่คนเลี้ยงไหมได้คนหนึ่ง
อืม ค่ะ
คน ปั่นไหมคนเก็บลายคนค้นหูคนย้อมไหมนะครับเราจะแบ่งเป็นแผนกแผนกไปตามความถนัดเห็นยายอยู่ข้างๆบ้านเอ๊ะแต่ก่อนเพื่อนเคย
อา อืม
ทอผ้ามัดหมี่ ปั่นไหมเป็นเราก็จะเอาไหมไปให้ท่าน
ค่ะ
อยากจะดีใจแทนตัวเองที่แบบ ชาวบ้านนะครับได้เงินจากพวกเราเนี่ยเป็นค่าตอบแทนเวลาลูกหลานเขามาขอเงินไปซื้อขนมนะครับ
ค่ะ อืม
คุณยายก็มีเงินให้ลูกหลาน
ค่ะ
เขารู้สึกว่าเขามีคุณค่าเวลาเขาทำงานเขาแสดงผลงานของเขาออกมาครับเป็น
อืม
อย่างที่บอกก็คือเขาเหมือนกับศิลปินนะครับแต่ละคน
เป็นศิลปินทุกคนก็ว่าได้นะคะในพื้นที่คำม่วงและพื้นที่รอบนอก
ใช่ครับเป็นศิลปินทุกคน ครับ
ค่ะอืมค่ะเห็นเมื่อวานพอสอบถามบอกว่าเอ๊ะอาจารย์ที่เราไปส่งเสริมให้ชาวบ้านนี้ทั้งปลูกหม่อนทั้งเลี้ยงไหมทั้งปั่นไหมแต่ละคนมีรายได้เฉลี่ยต่อเดือนเท่าไหร่นอกเหนือจากการทำการเกษตร
บางคนก็ สูงกว่าปริญญาตรีนะครับ 15,000 20,000อย่างลูกช่างทอของผมเนี่ย200,000ครับ
ค่ะ ค่ะ
ปีหนึ่งนะครับคนเดียวนะครับ
อืม
เพราะว่าทอผ้าเกรดแสนขึ้นบังเอิญโชคดีที่ฝรั่งนะครับอย่างวันนี้ ยูทูบเบอร์นะครับไปทานข้าวปิ้งไก่ก็เห็น
อา เห็นไหมคะผืนละ400,000เห็นไหมคะอา
490,000ครับ
สวยงามมากเลยค่ะ <chuckles>
ฝรั่งชาวออสซี่นะครับประเทศออสเตรเลียมาอุดหนุนครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเป็นโชคดีที่เราได้ทุนมาให้กับชาวบ้านเราได้ซื้อเส้นไหมต่อนะครับมา เป็นการหมุนเวียนรายได้นะครับให้กับชุมชนชุมชนเราก็ ไม่ต้องอพยพไปทำงานที่อื่นแต่ก่อนไม่มีทอผ้าเนี่ยเขาจะอพยพไปตัดอ้อย
อืม
ตัดมะขามนะครับตอนนี้เขาก็อยู่กับครอบครัวของเขาลูกเขาก็ เราได้ดูแลใกล้ชิดนะครับอาจจะตกไมค์บ้างนะครับ <laughs> ดูแลใกล้ชิดแล้วก็มีความอบอุ่นไม่ห่างไกลยาเสพติดนะครับ
<chuckles> อา ก็เนี่ยค่ะถือว่าเป็นการเอานำทุนทางวัฒนธรรมนะคะมาต่อยอดสร้างรายได้ซึ่งเมื่อวานเนี้ยทีมข่าวเราก็เห็นนะคะมีน้องๆเยาวชนอายุ17ปีเท่านั้นค่ะก็คือมีรายได้จากการทอผ้าไหมแพรวานะคะเอาไปส่งที่ร้านผืนละประมาณ14,000 บาทนะคะถือว่าสร้างรายได้นะคะต่อยอดจากภูมิปัญญาจากบรรพบุรุษนะคะขอบคุณอาจารย์อดุลค่ะไปต่อที่ YEC นะคะหรือว่าเป็น Young Smart Farmer นะคะคุณเพชรรินทร์วาสศรีดาผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวในอำเภอคำม่วงนะคะถือว่า ตอนนี้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่อำเภอคำม่วงมากมายนะคะน้องเพชรได้ทราบข่าวว่าลาออกจากราชการครูเพราะว่าเพื่อที่จะมาสานต่อในเรื่องของการทำฟาร์มสเตย์แล้วก็อยากที่จะทำให้อำเภอคำม่วงนะคะเป็นที่รู้จักสำหรับนักท่องเที่ยวมากขึ้นแนวคิดที่เราอยากจะต่อยอดด้วยการสืบสานนำเอาตัวผ้าไหมแพรวานี่แหละเป็นจุดขายจุดเด่นแล้วก็ต่อยอดไปยังธุรกิจท่องเที่ยวตอนนี้มันเกิดการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนอย่างไรบ้างคะเชิญค่ะ
ครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมต้องบอกก่อนเลยว่า อยู่ในพื้นที่ที่ ถือว่าโชคดีเพราะว่าอยู่ระหว่างกึ่งกลางของสองวัฒนธรรมด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
นั่นก็คือวัฒนธรรมภูไทย
อืม
และของวัฒนธรรมไทยภูด้วยเช่นเดียวกันคราวนี้
อืม
ที่บ้านเนี่ยประกอบธุรกิจการทำเกษตรอยู่แล้ว
ไทยภูนี่คืออะไรคะอยู่ติดภู
ใช่ครับ
<laughs>
คือมันจะมีมนต์เสน่ห์ที่แตกต่างกันออกไปก็คือในทางด้านของพหุวัฒนธรรมในเรื่องของภาษาก็จะแตกต่างกันออกไป
ค่ะ อา ค่ะ
ถ้ามาทางภูไทยก็จะเป็นอีกภาษาหนึ่งที่เป็นภาษาถิ่นของเขาแต่ถ้าไปในภาษาไทยภูก็จะเป็นอีกในอีกภาษาหนึ่งซึ่งก็จะมีมนต์เสน่ห์ของแต่ละวัฒนธรรมคราวนี้พอเราเห็นแล้วว่า
ค่ะ อา
เรามีต้นทุนของสองวัฒนธรรมเป็นที่ตั้งบวกกับกิจกรรมของเราที่ทำเกษตรเป็นหลัก แต่ก่อนเนี่ย สมัยที่ผมยังเป็นเด็กเนี่ยคือผมมองเห็นคุณพ่อคุณแม่ในการทำการเกษตรคือถ้ากล่าวถึงการทำเกษตรเนี่ยทุกคนจะเรียนรู้ในเรื่อง เฉพาะในเรื่องของการปลูกแล้วก็เก็บผลผลิตพอเก็บผลผลิตเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาไปขายซึ่งในการขายเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยคือมันจะต้องเอาผลผลิตของเราเนี่ยไปหาตลาดผมก็เลยมองย้อนกลับไปว่าเออทำไมพ่อกับแม่ของเราถึงเหนื่อยจังเลยเวลาที่เก็บผลผลิตแต่ละรอบก็เลยมานั่งคิดว่าจะทำยังไงเพื่อที่จะให้ผลผลิตของเราที่เจริญเติบโตอยู่ในฟาร์มเนี่ย แล้วมีคนเข้ามาใช้บริการโดยที่เราใช้พื้นที่ของเราอยู่เฉยๆแล้วมีคนเอาเงินเข้ามาให้เราถึงที่ก็เลยมาเชื่อมโยงว่าเออบ้านเรามันมีต้นทุนทางด้านของวัฒนธรรมแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ถูก
อืม ค่ะ อา อืม
ประกาศแล้วก็ขนานนามออกไปแล้วผมก็เลยเอามาเชื่อมโยงนะตรงนี้ แต่เดิมเนี่ยผมก็เคยมาร่วมประเพณี บุญบั้งไฟกับพ่อครูแม่ครูที่ชุมชนบ้านโพน
ค่ะ อืม
ในสมัยนั้นเราเห็น management ในการบริหารจัดการในเรื่องของ Event
อืม
Marketing
ค่ะ
แต่ว่า สมัยก่อนเนี่ยจะเป็นในเรื่องของภูมิปัญญาล้วนๆแต่พอมาตกในยุคที่เป็น Gen Y เหมือนผมเนี่ยก็จะมีในเรื่องของ
อา
การใช้เทคโนโลยีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการจัดอีเวนต์จัดเป็นในลักษณะรูปแบบของ organize มีระบบไฟแสงสีเสียงเข้ามา
ค่ะ
โดยการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วย ในขณะเดียวกันเนี่ย ในตัวของ วัฒนธรรม
อืม
ไม่ได้เสื่อมหายหรือว่าไม่ได้ถูกทำลายลงไปแต่มันเป็นการยกและก็ชูระดับขึ้นมา
อืม อืม
ให้ชาวโลกเนี่ยเขาได้กลับเข้ามาดูแล้วเกิดความเป็นว้าวขึ้นมาแล้วก็ตื่นตาตื่นใจขึ้นมาพอผมมาเห็นตรงนี้ก็เลยมาต่อยอด
อืม อืม
คราวนี้ก็เลยมีการทำรูทเส้นทางการท่องเที่ยว
ค่ะ
โดยที่ฝั่งทางเนี้ยเขาจะมีในเรื่องของผ้าไหมแพรวาซึ่งเป็นในเรื่องของงานหัตถศิลป์
ค่ะ ค่ะ
แต่ในส่วนของผมเนี่ยจะมีในเรื่องของ แหล่งไม้กลายเป็นหินซึ่งเป็นทรัพยากรในชุมชนที่เรามีอยู่แล้วคราวนี้ก็เลยเริ่มมาถอดบทเรียน
ค่ะ อืม
โดยมีพ่อครูแม่ครูที่เป็นปราชญ์ในชุมชน
ค่ะ
ในการสอนเราคราวนี้เรา มา ซึมซับ เอาตัวเองไปซึมซับเอาตัวเอง เข้าไป ร่วมกับการทำงานของชุมชนก็เลยได้รูปแบบแนวคิดขึ้นมาว่า เราจะต้องมีการร่วมการส่งเสริมโดยที่หนึ่ง อาจจะผลักดันในเรื่องของ ภูมิปัญญาอย่างเช่นในการทำนาเองเนี่ยหรือการทำเกษตรกรรมเองเนี่ยก่อนที่จะมาถึงจุดที่หักเหก็คือเป็นการทำนาที่ทันสมัย
อืม อา
ก่อนหน้านั้นก็ยังมีในเรื่องของ วิถีชีวิตของบรร
การใช้แรงงานอา
ใช่ครับของบรรพบุรุษที่มันเป็นเหมือนกับ
อา
ภูมิปัญญาที่ทรงคุณค่าที่หล่อเลี้ยงเรามา
อืม
เราก็เลยหยิบยกเอาตรงนั้นมาบวกกับ หลักการทำเกษตรสมัยใหม่ซึ่งหลักในการทำเกษตรสมัยใหม่อาจจะถูก
อืม
รองรับโดยกรมส่งเสริมการเกษตรที่เขามองดูแล้วว่าหลักการต่างๆมีการใช้ได้ผลมีผลงานในด้านของวิจัยเป็นที่รองรับ
อา
ผมก็เลยมาจัดทำหลักสูตรแล้วก็ปรับใช้
ค่ะ อืม
ในศูนย์ฝึกอบรมของผมเองโดยเอา
ค่ะ
ภูมิปัญญาดั้งเดิม
อืม
กับหลักสูตรสมัยใหม่มาบวก ใส่กันบูรณาการใส่กันเสร็จแล้วก็ด้วยความที่ว่าตัวเองเป็นครูอยู่แล้วเนี่ยก็เลยมาจัดทำเป็นหลักสูตรพอจัดทำเป็นหลักสูตรปุ๊บมันจะต้องมีในเรื่องของแผนจัดการเรียนรู้ที่จะครอบคลุมในตัวของวิทยากรให้ความรู้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
พอวันหนึ่งเนี่ย มันก็จะมีคำถามที่ว่าทำไมเราถึงจะต้องเอาหลักในการศึกษาของเหมือนกับในโรงเรียนเนี่ยเข้ามาบูรณาการผมก็เลย
ค่ะ
ตอบคำถามออกไปว่าคือจริงๆเนี่ยเวลาที่เราให้ความรู้ในเรื่องของการอบรม
อืม
หรือให้ความรู้ในเรื่องศาสตร์แต่ละศาสตร์ต่างๆเนี่ยมันเหมือนกับเราเองทำหน้าที่เป็นครูแล้วก็บ้านเราเองเนี่ยทำหน้าที่เป็นเหมือนกับโรงเรียนแต่กลุ่มเป้าหมายของเราคือกลุ่มเกษตรกรของคนภายในชุมชน
อืม ค่ะ
ดังนั้นการที่เราหยิบยกเอาแผนการศึกษาของชาติมาจับเนี่ยมันก็จะเป็นมาตรฐานมากยิ่งขึ้นและก็ข้อมูลเนี่ยก็จะมีความเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น
อืม ค่ะ
ในเรื่องของการท่องเที่ยวก็เหมือนกันครับ เวลาที่เราเอามา บูรณาการกันเนี่ย มันจะต้องเกิด เกิดการ เห็นความเป็นปัจเจกในเรื่องของจุดท่องเที่ยวต่างๆ เช่น ถ้ามาที่ศูนย์เพชรจินดา
ค่ะ
คุณก็จะได้เรียนรู้ในเรื่องของการทำเกษตร ที่เป็นเกษตรแบบอินทรีย์เนี่ย100%
อืม
ในขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อเราทำเกษตร100%เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้กินอาหารในเรื่องของเป็นการเป็นอาหารแบบอินทรีย์ อย่างเช่นตอนนี้ที่เป็นเมนู signature หลักๆเลยก็คือแกงไข่ผำใส่ใบหมากไฟ
อา ค่ะฝั่งซ้ายมือของเรานะคะเดี๋ยวภาพตัดไปนะคะก็จะ
ครับ
เป็นกิจกรรมนะคะmust taste
ใช่ครับ
ให้เป็นแบบว่า signature ของคำม่วงเลยค่ะเชิญค่ะค่ะ
ใช่ครับผม ใช่ครับอันนี้ก็ กำลังจะถูกผลักดันให้เป็นอาหารในเรื่องของอัตลักษณ์ของจังหวัดกาฬสินธุ์อีกหนึ่งเมนูที่กำลังเป็นถือว่าเป็นน้องใหม่ไฟแรงที่มาแรงมากในตอนนี้นะครับ
อา
ยอดในการจำหน่ายเนี่ย ในแต่ละวันเนี่ยก็จะตกอยู่ที่ประมาณ90ถึง100กิโลกรัม
โอ
ในการทั้งในเรื่องของตลาดออนไลน์แล้วก็
้ ค่ะ
การขายที่หน้าฟาร์มของเราเอง
ค่ะ
คราวนี้พอเราได้ในเรื่องของ อาหารแล้วเนี่ยไปก็จะเป็นในเรื่องของเชื่อมโยงในเรื่องของที่พัก
อืม
เราก็เลยทำเป็นโฮมสเตย์
ค่ะ
เพื่อไว้รองรับนักท่องเที่ยวในขณะเดียวกันก็อาจจะมีจุดพักผ่อนก็เลยเปิดเป็นคาเฟ่บ้านนาเล็กๆขึ้นมาเพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยว
ค่ะ
คราวนี้ก็ในเรื่องของการทำเกษตรพอเราได้การทำเกษตรแล้วเนี่ยเราจะต้องมีการเชื่อมโยงออกไปหาชุมชนหรือชุมชนใกล้เคียงที่จะชูในเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวใกล้เคียงนั่นก็คือ
อา
ภูปอภูปอก็จะเด่นในเรื่องของแหล่งไม้กลายเป็นหิน
อา ค่ะ
และก็ถือบอกไปอีกก็จะมีในเรื่องของ แหล่งขุดค้นกระดูกไดโนเสาร์ภูน้อย
อืม
อันนี้ก็จะอยู่ใน หมวดหมู่เดียวกันนะครับจะราวๆอายุประมาณ150ล้านปีเหมือนกัน
ค่ะ
และก็มีการเชื่อมโยงมาถึงในเรื่องของวัฒนธรรม
อืม
อันนี้ก็จะได้ไปแบบเต็มๆเลยก็คือในเรื่องของผ้าไหมแพรวา
ค่ะ
ครับ
ค่ะ บอกว่าเราเปิดเป็นฟาร์มสเตย์แล้วก็เรา พยายามที่จะดึงคนเข้ามามีส่วนร่วมคนในชุมชนได้อะไรเห็นบอกว่าแต่ละคนถ้าถนัด จับมีดก็เข้าครัวมีรายได้จากการทำอาหารหลายคนก็เอาสินค้าเกษตรมาจำหน่ายลองให้ทาง
ใช่ครับ
น้องเพชรเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ครับคือ วิถีชีวิตของคนในชุมชนเนี่ยจากที่ผมสังเกตเนี่ยหลังจากที่เสร็จสิ้นการทำนาหรือการทำเกษตรกรรมในรอบปีไปแล้วเนี่ยคือเขา จะว่างงานถ้าไม่มีกิจกรรมเสริมอื่นเช่นในการทอผ้าเขาก็ต้องนำตัวเองเนี่ยออกไปหางานข้างนอกคราวนี้เราจึงมองว่า จริงๆเรามีต้นทุนในการที่เป็นต้นทุนของการผลิตไม่ว่าจะเป็นผลิตในเรื่องของผลิตภัณฑ์ผลิตในเรื่องของแรงงานของคนเนี่ยก็เลยเปิดรับสมัคร คนในชุมชนเพื่อที่จะให้เขาเข้ามา มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อน ในการ ทำฟาร์มสเตย์ของเรา เช่น บางท่านเนี่ยมาสมัครงานเราก็จะมีการสอบถามก่อนว่าเขามีความถนัดอะไรเบื้องต้น
ค่ะ
บางคนเขาถนัดในเรื่องของการทำอาหาร
อา อา
เราก็จะให้เขาไปอยู่ ในโซนครัว
อา
ในการทำกับข้าวไว้เลี้ยงผู้เข้าอบรมและก็แขก
ค่ะ ค่ะ
ที่มา หรือบางท่านอาจจะมีความรู้ความสามารถหรืออาจจะมี เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย หรือประสบการณ์ชีวิตที่เขาน่าจะเอามาเชื่อมโยง หรือเป็นหลักสูตรในการถ่ายทอดต่อ เราก็จะให้เขามา test และก็ให้ไปเป็นวิทยากรในการนำเสนอ หรือว่าบางท่านอาจ จะมีบางท่านอาจจะบอกว่า ผมเป็นคน ไม่ค่อยชอบคนเยอะ ผมขอไปอยู่ในหน้าที่ที่คนน้อยๆได้ไหมก็ให้เขาไปอยู่ในฝ่ายอำนวยการแทนในการบริหารจัดการคือให้ชุมชน